มาดูนะคะทุกคน สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มาดื่มกาแฟในป่าพี่น้องเอ้ย มากับคนเฒ่า มีงัวด้วยนะเนี่ย งัวหรือควาย เป็นควายหรือเปล่าเนี่ย เขามีด้วยเหรอ ป่าจริงๆนะทุกคนมาดื่มกาแฟ Das gibt auch. ไม่คิดว่าคนจะเยอะ เฮ้ย มันมีในป่าด้วยนะเนี่ย งัว งัวหรือควายวะ เดี๋ยวสาวนาสิไป พาไปมึง นึกว่าคนจะบ่หลายพี่น้อง มีแต่คนเฒ่าล่ะ เออ มันสงสัยร้านกาแฟโบราณเนาะ ร้านอาหารโบราณนะ ดูสิ สวยมากเลย งัว ป๊าด งัวสวยนั่นน่ะ ดูทุกคน สีดำสวย ไปสาวนาจะพาไปเมืองร้านอาหารนะคะ เป็นร้านอาหาร เสียงนกเสียงกา ไม่คิดว่าคนจะเยอะ เออ ไม่เคยรู้จักมาก่อน เขากินแต่ในเมือง ดื่มแต่ในเมืองเนาะ มีหน้ามันเป็นอะไรที่ของคนแก่ ไอ้นี่ต้นเชอร์รี่เด้พี่น้อง เชอร์รี่ในป่าก็มีเนี่ย โอ้ ดีมากเลย เนี่ย มันเขาปลูกให้นกกินละมั้ง ให้พวกสัตว์นะ เออ มีงัว อ้ายกำลังทำอะไรกันวะน่ะ ดูค่ะ เขากำลังทำอะไรกันน่ะ สองตัว ร้านอาหารในป่าบ่เคยเห็นพี่น้อง เออ เพิ่งเคยเห็นนะเนี่ย แล้วธรรมชาติด้วย เนี่ย ตาย เพิ่งเคยเห็น เพิ่งมากินครั้งแรก เพิ่งมาดื่มครั้งแรกนะกาแฟ ไม่เคยรู้เลย ไม่เคยมาจังซี่ดอก เออ ธรรมชาติมากเลย นั่นเห็นไหม ในป่าจริงๆ ทุกคน เออ จะพาไปเบิ่ง มีแต่คนแก่เด้ คนมีอายุ เขาชอบความสงบเนาะ มาดื่มกัน แล้วก็ข้างในนี่คนเต็มเลยนะ มาดื่มแล้วคงจะ ช่วงนี้ก็บ่าย 3 บ่าย 4 คนเยอะเห็นไหม มีแต่คนเฒ่า ก็ยังว่า ครั้งแรก ร้านอาหาร มาที่ใหม่ๆ แปลก พวกถีบจักรยานนะ เขาแวะมากินอยู่ทุ่งนาเนาะ ทุกคน ทุ่งนาอยู่กับธรรมชาติ อยู่ในป่าอีหลี ใส่ชุดสวยมาเดินในป่าที่พี่น้องสาวนา มีเสียงนกเสียงกา เขาถีบจักรยานเห็นไหม ในป่าจริงๆ นะเนี่ย นี่ สวยงาม